เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เลื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหารอบแคว้นดินแดนไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงเวลาสบายๆแบบนี้ผมขอเชิญชมสารคดีรอบแดนสยาม สารคดีเพื่อการรับรู้เรื่องราวดีๆรอบแคว้นแดนสยามของเราครับ ท่านผู้ชมครับ ศาสนาพุทธนั้นถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราครับ เราจะเห็นได้ว่าประเพณีต่างๆนั้นก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกับศาสนาเช่นกันครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง ที่อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ซึ่งสารคดีของเราในวันนี้จะขอนำเสนอตอน วัดนาโพครับ
เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เลื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหารอบแคว้นดินแดนไทย
ทีมงานของเราเดินทางออกจากตัวเมืองสุรินทร์โดยใช้เส้นทางถนนปัทมานนท์เพื่อที่จะไปที่วัดนาโพ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณ 14 กิโลเมตร วัดนาโพแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอขวาวสินรินทร์ครับ
เรานำมาเล่าให้ข่าวสารวัฒนธรรมของไทยสืบสานไว้ให้ยาวนาน
วัดนาโพเดิมนั้นชื่อวัดโพศรีประชาราษฎร์ วัดนาโพแห่งนี้ตั้งอยู่ที่พื้นที่อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2514 โดยนายปรีชาเคล้าศรี อดีตกำนันตำบลขวาวสินรินทร์เป็นผู้ริเริ่มก่อสร้าง โดยได้ปรึกษาหารือชาวบ้านเพื่อซื้อที่ดินจำนวน 9 ไร่กว่าเพื่อสร้างวัด และซื้อบ้านหลังเก่าในราคา 5,000 บาทมาสร้างเป็นศาลาการประเรียนเพื่อบำเพ็ญกุศล โดยนิมนต์พระอธิการรื่นสิริจันโท มารักษาการเจ้าอาวาส และเมื่อปีพุทธศักราช 2538 พระอธิการแสงเดือนสันติธรรมโม เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ได้พาญาติโยมบ้านนาโพและจากกรุงเทพซื้อที่ดินเพิ่มอีกจำนวน 8 ไร่กว่า และในเวลาต่อมาได้ซื้อที่ดินเพิ่มอีกรวมแล้วจำนวนที่ดินของวัดนาโพในปัจจุบันมีจำนวน 20 ไร่เศษครับ
เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เรื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหารอบแคว้นดินแดนไท
ครอบครัวก็เหมือนกัน
ย
ครอบครัวเราก็มีพ่อแม่ลูกบางทีมีปู่มีย่ามีตามียายก็ต้องปรับก็ต้องช่วยมันเข้ากันพอดี
หลังจากนั้นเป็นต้นมา พระอธิการแสงเดือนสิริธรรมโมท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ได้พัฒนาวัดนาโพแห่งนี้เรื่อยมาจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่สาธุชนทั่วไปจำนวนมาก การพัฒนาของท่านนั้น นอกจากจะได้เริ่มก่อสร้างถาวรวัตถุเพื่อเป็นที่ประกอบกิจทางพุทธศาสนาแล้ว ท่านยังพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้สูงวัย โดยใช้หลักธรรมะ แนวทางคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยให้ทุกคนได้เรียนรู้จริง และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีการชำระล้างต่อการสั่งสมบุญคือชำระสะอาดทำให้สะอาดบ่อยๆสะอาดจิตใจจะสะอาดชำระเราเหมือนกับเราอาบน้ำมาอาบบ่อยมันก็สะอาดบ่อยแต่ถ้าเราไม่อาบเลยก็ไม่ได้แต่มันของใครของมันนะปัจจตังของใครของมันไม่ใช่ว่า แม่อาบก็จะสะอาด ลูกอาบก็จะสะอาด ลูกอายุอยากสะอาดต้องลูกต้องอาบเอง พ่อแม่อาจอยากสะอาดก็ต้องอาบเอง เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องอาบเราต้องสั่งสมด้วยตัวเราเองของใครของมันปัจจัตตังเป็นของเฉพาะตน
มรรคผลนิพพาน ด้วยเทอญ
ในทุกวันสำคัญของพุทธศาสนานั้นนอกจากจะมีกิจกรรมทำบุญใส่บาตรแล้วยังมีการเทศนาในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และเข้าใจง่าย และหลังจากนั้นให้นั่งสมาธิเพื่อให้ทุกคนที่มาทำบุญที่วัดนั้นได้วิธีปฏิบัติตามหลักของไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ศีลนั้นได้จากการรักษากายวาจาใจ สมาธิได้จากการปฏิบัติกรรมฐานเจริญอานาปานสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเพื่อให้เกิดปัญญานั่นเองครับ
ประวัติศาสตร์ชาติไทยมีสิ่งดีๆที่ยืนยันอนุรักษ์จากสร้างสรรค์ผูกสัมพันธ์สร้างวิธี รอยยิ้มปริม
ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาของทุกปี ชาวบ้านบ้านนาโพ โรงเรียนบ้านนาโพ และโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอขวาวศรีนรินทร์ ได้จัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาตามประเพณีที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมา ทั้งนี้เพื่อต้องการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ไว้ให้คงอยู่คู่พุทธศาสนาสืบไป
ประเพณีที่โบราณชื่อกล่าวขานตำนานเก่าสืบเสาะเจาะเรื่องราวนำมาเล่าให้ข่าวสารวัฒนธรรมของไทยสืบสานไว้ให้ยาวนานมรดกคือวิญญาณลมหายใจไทยทั้งพ้องไม่เป็นสองรองชาติใด ประวัติศาสตร์ชาติ
วันนี้เด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านนาโพ ดีใจไม่น้อยที่ได้มาเวียนเทียนที่วัดอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขารอคอยมาเป็นเวลา1 ปีเต็ม เพียงแต่เขาไม่สามารถบรรยายความรู้สึกออกมาได้ จากภาพที่พวกเราเห็น ที่พวกเขาได้มาทำบุญที่วัดในครั้งนี้ ดูพวกเขามีความสุขอย่างเห็นได้ชัด
เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เลื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหา รอบแคว้นดินแดนไทย
เคยมาไหมคะ หนูมาบ่อยไหม เลย พระให้ทำอะไรมาที่วัด
ให้มาไหว้
เหรอ หนูชอบมาไหม
และพี่ก็ชอบ มาปฏิบัติธรรม ฟังพระเทศน์
เหรอแล้วหนูชอบไหมมาวัดชอบไหม
มาทำบุญ ชอบค่ะ เพราะพระสอนให้เราเป็นคนดี
อ๋อเหรอ
มีศีลธรรม
โอ้ดี
จริยธรรม
โอ้ดีมากเลย
อยากจะขอเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนมาทำบุญที่วัดค่ะ เพราะว่าที่วัดทำให้ทุกคนละเว้นความชั่วได้ค่ะ
ตำราค่าแผ่นดินคือทรัพย์สินอันงดงามอยู่ทั่วทุกเขตขามแดนสยามนามระบือบันทึกบรรพชนร่วมสืบค้นให้โลกลือภูมิใจว่าเราคือก่อนเก่าชื่อแดนสยามนามนี้คือเมืองไทย
เวระมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิทุกคนนะครับว่าตาม อิมานิ มยังพันเต วสิกะ ปะ ทีปานิ สัปปริวารานิ
วัดนาโพได้ตั้งโครงการพัฒนาเยาวชนขึ้น
เพื่อความสุข
โดยพระอธิการแสงเดือนสันติธรรมโม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้โดยขอความร่วมมือกับทางโรงเรียนและชุมชนมาร่วมพัฒนาเด็กในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง เริ่มตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงชั้นมัธยม ให้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม ในช่วงเวลาที่เหมาะสม จัดเป็นศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์เข้าค่ายพุทธบุตรอบรมจัดบวชสามเณรและศีลจารินีภาคฤดูร้อน ในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี
ค่ะปกติก็จะพาเด็กมาทุกที่ทุกวันสำคัญที่มีวันสำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางโรงเรียนจะเข้าร่วมกับ ทางวัดนาโพซึ่งเป็นโครงการที่ทำ ร่วมกันระหว่างโรงเรียนชุมชนแล้วก็โรงเรียนศรีนรินทร์วิทยานะคะจริงๆแล้วพระอาจารย์จะเชิญชวนให้ทุกนักเรียนทุกชั้นทุกระดับตั้งแต่มัธยมประถมไปจนถึงโรงเรียนที่อยู่รอบนอกมาเข้าร่วมกิจกรรม บวชภาคฤดูร้อนทุกปีนะคะเด็กที่โรงเรียนก็จะมาเข้าร่วมทุกปีค่ะ
อืม แล้ว ผลตอบรับของเด็กเป็นไงฮะมีความรู้สึกไงเด็ก
อ๋อเด็กรู้สึกเด็กมีวินัยมากขึ้นเด็ก
อืม
มีคุณธรรมมากขึ้นจากที่ว่าแต่ก่อนไม่ได้เข้าร่วมในตรงนี้ ก็คือเด็กไม่ค่อยมีระเบียบ มาตรงนี้เด็กเขาได้มีความรู้หลายอย่างไม่ว่าเรื่องวินัยเรื่องการทำความดี นะคะ
เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เลื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหา รอบแคว้นดินแดนไทย
ภิกขุสังโฆ เอตัง ปะทียุคัง
วันนี้โรงเรียนศรีนรินทร์วิทยาโรงเรียนประจำอำเภอขวาวสินรินทร์ได้ร่วมกิจกรรม เนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษา ทางโรงเรียนได้พานักเรียนมาร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษาเหมือนเช่นทุกปี
มีกิจกรรม วันเข้าพรรษาวันมาฆบูชาคุณครูก็จะพามาทำปฏิบัติกิจกรรมที่นี่บ่อยค่ะ
และ
มาฟังพระทำเทศนามาฝึกสมาธิค่ะ ก็ได้มีสมาธิค่ะ รู้สึกดีค่ะ เพราะจะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
กิจกรรมก็จะมี ปฏิบัติธรรมครับ มีฟังพระเทศน์แล้วก็มีนั่งกรรมฐาน ก็รู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้นครับ แล้วก็เรียนก็รู้เรื่องขึ้นครับ เพราะว่า หาเวลาว่างๆมาก็ได้มาทำสมาธิได้มาฟังพระอาจารย์สั่งสอนเทศนา ก็จะปฏิบัติต่อไปครับ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ผูกพันกับวัดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืมดีดีครับครับ
ก็ต้องสืบทอดต่อไปครับ
ครับดีมากเลยขอบคุณน้องทั้งสองมากนะครับขอบคุณมากครับ อ่า
วัด นอกจากเด็กมาที่วัดแล้วก็ยัง แนะนำแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กไปที่วัดบ้านใกล้บ้านของตัวเองนะคะนอกจากมาที่วัดพร้อมกันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีเด็กๆที่เขาไปทำความสะอาดทำความดีที่วัดใกล้บ้านเขา
อืม อืม
เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะคะโรงเรียน
อืม
ก็เลยได้ส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเด็กทุกๆคน
พระอาจารย์ที่นี่นะคะท่านเป็นศิษย์เก่าของศรีนรินทยาและท่านก็อาสาไปเป็น
เออ
ครูพระสอนพระพุทธศาสนาที่โรงเรียนด้วย
สอนศีลธรรม
อืมครับ
ศีลธรรมแล้วก็เป็นความผูกพันที่เสมือนมีรุ่นพี่ที่เป็นพระอาจารย์ไปสอนแล้วก็
อืมครับ
เวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆของที่วัดก็จะดึงนักเรียนมาช่วยตลอดค่ะเพราะนักเรียนก็จะซึมซับกิจกรรมของชาวบ้านของโรงเรียนเขาก็มาช่วยตลอดเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่งค่ะ
อืม ครับครับ
ให้โลกลือภูมิใจว่าเราคือก่อนเก่าชื่อแดนสยามนามนี้คือเมืองไทย
วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา ก่อนวันเข้าพรรษา1วัน ทุกคนในหมู่บ้านนาโพและลูกหลานที่อยู่แดนไกล ต่างเดินทางกลับมาเพื่อทำบุญที่วัดนาโพแห่งนี้ ตามวิถีที่เคยปฏิบัติกันมา ตามศรัทธาที่เคยมี ต่อวัดแห่งนี้ที่เสริมสร้างจิตใจให้พวกเขาได้ใฝ่ความดีมาตั้งแต่วัยเด็ก จวบจนวันนี้ก็ยังไม่เคยลืมที่จะกลับมาทำบุญในวันสำคัญ
เดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามเดินทางทั่วไทยแลนด์สุดสวยแสนแดนงดงามถิ่นที่เรื่องลือน้ำจะติดตามไปเสาะหารอบแคว้นดินแดน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประเพณีที่โบราณชื่อกล่าวขานตำนานเก่าสืบเสาะเจาะเรื่องราวนำมาเล่าให้ข่าวสาร
ในวันสำคัญวันนี้ ชาวบ้านบ้านนาโพและหมู่บ้านใกล้เคียง ต่างเตรียมอาหารที่ดีที่สุดเท่าที่มีมาทำบุญ ซึ่งวันนี้จะมีพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญ ที่ทุกคนจะได้มาทำบุญร่วมกัน
ยืนหยัดอนุรักษ์จาก สร้างสรรค์ผูกสัมพันธ์สร้างวิถี รอยยิ้มปริ่มน้ำใจสุขสดใส
สุดท้ายมาก็ย่อๆประมาณการ
ทั่วธานีด้วยค่าบารมีองค์จักรีศรีสยามพ่อหลวงของ
ใจดีค่ะก็เจ้าระเบียบ
โอ้แล้วชอบไหมครับ
ต้องนั่งเป็นแถวแล้วก็ใส่เสื้อขาวมาทุกวัน บ่อยค่ะ
เออ
มาเฉพาะวันพระ ใจดีค่ะ
เลยครับ
ได้ความรู้หลวงพ่อจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติต่างๆ เกี่ยวกับ วันสำคัญต่างๆอะค่ะ
ค่ะหลวงพ่อ วัดนาโพนี้ท่านเป็นคนที่ มี ความคิดที่จะให้ชาวบ้านนี่ได้มาร่วมทำบุญคือท่านจะ เป็นคนที่ มี แนวคิดหรือมีหลักธรรมทำให้ประชาชนนี้ศรัทธาซึ่งชาวบ้านทั้งสองหมู่ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ ทุกวันพระแล้วก็วันสำคัญนี้ทาง ชาวบ้านจะมาทำบุญกันเยอะมากค่ะ
ค่ะก็บ้านนาโพนะคะวัดบ้านนาโพเป็นวัดที่ร่มรื่นน่าอยู่แล้วก็ คนที่นี่ เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ ทุกคนทำบุญมาทำบุญด้วยความศรัทธาของวัดที่นี่นะคะก็เชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะมาร่วมทำบุญที่วัดบ้านนาโพนะคะที่นี่ ร่มรื่นน่าอยู่อยากให้ทุกคนลองมาที่วัดบ้านนาโพค่ะ
ครับครับ
ครับสิ่งหนึ่งที่เป็น สิ่งที่ดีของวัดนี้ก็คือแนวคิดและก็แนวการปฏิบัติการวางตนของ พระทุกรูปที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสและก็พระภิกษุสามเณรทุกรูปที่อยู่ที่นี่ล้วนปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้เป็นอย่างดีครับแล้วอย่างหนึ่งในขณะนี้โบสถ์ก็สวยงามอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจของ ชาวพุทธเรา อยากจะขอเชิญชวนท่านพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธทุกท่าน ในขณะนี้ทางวัดนาโพของเรายังขาดปัจจัยอีกจำนวนมากนะครับในการก่อสร้างอุโบสถตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ 90% แล้วนะครับยังขาดงบประมาณอีก ก็ เช่นกำแพงแก้วแล้วก็พื้นรอบบริเวณกำแพงแก้วแล้วก็ทาสีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกประมาณ 10% ก็หวังอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาจะ มาร่วมทำบุญที่วัดนาโพนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านในโอกาสนี้นะครับ
ระบือบันทึกบรรพชนรวมสืบค้นให้โลกลือภูมิใจว่าเราคือก่อนเก่าชื่อแดนสยามนามนี้คือเมือง
เจริญพรก็เอาตามหลัก พุทธธรรมตามหลักของไตรสิกขาเป็นหลักไตรสิกขา ตามแนวพระพุทธเจ้าสอนมา ก็เอาตามนั้นแหละมีศีลสมาธิปัญญานะโดยหลักศีล สำรวมกายวาจา แล้วก็สมาธิสงบ เย็น ตั้งมั่นแล้วก็ปัญญาคือรู้จริงตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น นี่คือเราย่อๆนะโดยตามหลักไตรสิกขาเจริญพร
แล้วกิจกรรมที่วัดส่วนใหญ่เนี่ยเห็นบอกว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาเยอะมากครับ
เจริญพร
มีกิจกรรมอะไรบ้างพอจะแนะนำให้ทราบได้ไหมครับ
คือที่ทำหลักๆโดยเฉพาะหลักจริง ก็ตรงนี้จะเป็นศูนย์ พุทธศาสนาวาทิตด้วย
ครับ
ตรงนี้จะมีเด็กประมาณ 300-400 อยู่ในสังกัดตรงนี้ ก็มีการเรียนการสอนธรรมศึกษา
ครับ
สอบตรีโทเอกทุกปี
ครับ
ทุกปีก็จะมีเด็กมาจากศิลปวิทยาบ้างจากโรงเรียนบ้านนาโพบ้างแล้วก็โรงเรียนนาตังตระแบก
ครับ
ที่มาตรงนี้ แล้วก็กิจกรรม ก็สอบส่งสอบทุกปี แล้วก็ส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็พระเณรก็สอน ธรรมะตรีโทเอกนะปกติทั่วไป สอบทำสนามหลวงประจำปี กิจกรรมหลักๆของที่วัดก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือเข้าค่าย อบรม คือเรียนแล้วต้องปฏิบัติต้องรู้ต้องเข้าถึงเพื่อต้องเข้าถึงด้วย รู้อย่างเดียวไม่พอมันต้องเข้าใจ และเอามาปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน มันถึงจะเกิดประโยชน์ โดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนนะ ก็เลยต้องการให้ปลูกฝังเยาวชนก็มีกิจกรรมเข้าค่าย พุทธบุตรอบรม3 วันบ้าง7 วันบ้างขึ้นอยู่กับว่า ทางโรงเรียนเขาพร้อม และก็อันดับที่2ก็คือการบวช สามเณรภาคฤดูร้อนและศีลจาริณีประจำปีก็บวชทุกปี บวชทุกปีก็มีเด็กมี ก็หลายร้อย 200-300 ถ้ายังไม่ต่ำก็200ทั้งชีทั้งเณรนะ
เยอะนะครับ
รวมกันเยอะ <laughs> เยอะเต็มวัดเต็มวัด
ครับ
เต็มวัด ก็กิจกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เขาได้หล่อหลอม ได้มาสวดมนต์
ครับ
ได้มาเดินสมาธิได้มาสงบเพราะคือสงบแล้วเขาก็จะดีขึ้นของเขาเอง
ครับ
คือมันให้มันเข้าทั้งสามหลักศีลสมาธิปัญญา
เห็นตอนนี้นะครับ ที่บริเวณวัดเนี่ยเห็นมีสร้างสิ่งก่อสร้างหลายอย่างเช่นโบสถ์ก็ผมดูแล้วก็ใกล้จะเสร็จแต่ยังไม่เสร็จแล้วก็มีข้างๆมีสร้างตรงนี้หมายถึงว่าท่านมีแนวทางพัฒนาทำอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็คาดว่า สุดท้ายเนี่ยจะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ยังไอเรื่องเสร็จยังตอบไม่ได้นะแต่อยากให้เสร็จเร็วนะอยากให้เสร็จเร็วแต่ยังถ้าตามจริงๆอยากจะให้เสร็จอันนั้นเป็นกุฏิสงฆ์
ครับ
กุฏิสามหลังกุฏิจะ รับพระหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็วัดนี้จะมีโยมมาจาก ต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้างมา จากมาเลจากอินโดแล้วก็ สิงคโปร์ที่มาร่วมทำบุญ ทำโบสถ์ดีนะ ที่เวลามาไม่มีที่พักก็เลยอยากจะให้มันเสร็จก่อนที่จะฝังลูกนิมิตนะ ฝังลูกนิมิตให้เสร็จถ้าเป็นไปได้ให้เสร็จก่อนจะได้มีที่พักโยมมาจะได้มามีที่พัก จะได้เรียบร้อยแต่ว่าจะกี่ปียังตอบไม่ได้ว่าจะกี่ปีมันก็ที่ว่างบประมาณก็ใช้อีกหลายอาจจะเป็นล้านอาจจะเพราะว่ามัน ยังค้างอยู่แต่โบสถ์ก็น่าจะเสร็จแหละแต่ว่าอยากให้มันเสร็จก่อนโบสถ์กุฏินะ
ครับ
เพราะว่าโบสถ์มันยังไงมันก็ไปแล้วเสร็จแล้วแหละโบสถ์ตัวนี้นะ
ครับ
แต่ว่ายังกุฏินี่อยากให้เสร็จเพราะว่าจัดงานใหญ่ แล้ว ไม่มีที่พักโดยเฉพาะพระก็ตามโยมที่มาจากต่างประเทศว่าจะมาหลายหลายประเทศ 3-4 ประเทศนั่นแหละที่ไปที่จะมาไปมานะ
อ๋อครับ
ไปมาแล้วไปเยี่ยมเขามาแล้ว แล้วบางทีเขามาบ้างเราก็ไปหาเขาบ้าง ก็ทำให้ ญาติโยมเขาอยากมา
ครับหลวงพ่อครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะ ให้หลวงพ่อเนี่ยให้ศีลให้พร ทางท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านหรือหลวงพ่อมี จะบอกบุญอะไรก็เรียนเชิญครับหลวงพ่อครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านกันแล้วกันเนาะ ให้ศีลให้พรก็สำคัญที่สุดคือเราต้อง เรียกว่าอะไรไงต้องปฏิบัติให้มันถูก ถ้าตามหลักแล้วเนาะต้องทำให้ถูกมันถึงจะมีผลดี ทีนี้ สำคัญที่เราต้องทำชีวิตประจำวันของเราให้มันเป็นปกติแล้วก็มีสติให้มากทำอะไรต้องมีสติรู้อยู่เสมอ อย่าเผลออย่าลืม ระมัดระวังเรียกว่าความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมยืนเดินนั่งนอน ชีวิตประจำวันแล้วเราก็จะปลอดภัยระดับหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราอยู่ด้วยกันก็ต้องอนุโลมปฏิโลมกันบ้างโดยเฉพาะครอบครัวโดยเฉพาะญาติพี่น้องโดยเฉพาะประเทศชาติก็เหมือนกันอันนี้สำคัญมาก เราต้องมีความสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในส่วนหนึ่งนะและอีกส่วนหนึ่งก็ว่าจะญาติโยมถ้ามีใครมีศรัทธาร่วมทำบุญสร้างกุศลก็ขอเจริญพรทางวัดนาโพก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ขณะนี้ก็ยังขาดอยู่พอสมควรแต่วัดก็ทำไปเรื่อยเลยเพราะว่ามันก็ทำไปเรื่อยทำมีก็ทำไม่มีก็หยุด ก็แค่นั้นแหละวัดเพราะว่าไม่มีงบประมาณก็อาศัยอาการบริจาคทางญาติโยม ก็ขอเจริญพรค่อยมีความสุขมีความเจริญ ในชีวิตและก็ทุกท่านทุกคนด้วยกันแล้วกันขอเจริญพร
เดินทางทั่วไทยแลนด์
ท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนั้นยุคสมัยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากมายขึ้นไปทุกทีทุกทีแต่วัดแห่งนี้ก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสมาทำบุญมากมายเหมือนเช่นเคยครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆควรค่าแก่การนำเสนอก็แนะนำทางรายการเราได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เพื่อที่เราจะไปถ่ายทำและนำเสนอในตอนต่อๆไปครับ สารคดีรอบแดนสยามของเราวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้พบกับผม Pattana Pissorah ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นามนี้คือเมืองไทย